สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเบียร์แล้วก็ 59 ออโต้คาร์อีกแล้วนะคะวันนี้เบียร์พามาดูในส่วนของตัวรถกระบะ4ประตูยกสูงค่ายอีซูสุนะคะวันนี้เรามาพร้อมกับคอนเซปต์คำว่าถูกและดีไม่มีชนนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะเป็นตัว ZDDI ปี 2017 นะคะกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ธรรมดาและที่สำคัญครับเลขไมล์น้อยมากๆครับเลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวนะคะรบกวนลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถสวยๆรถคุณภาพเกรด A เข้ามาให้ดูนะคะเราจะมีการอัปเดตลง YouTube ให้ดูทุกวันนะครับมาดูในส่วนของตัวด้านหน้ารถกันก่อนเลยค่ะตัวนี้ด้านหน้านะคะไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะมีไฟ Daytime Running Light มาให้เป็น LED นะคะแล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ครอบในส่วนของตัวคิ้วโครเมียมตัดกับสีเทานะสีดำนะครับ ตัดกับสีดำมีความลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้ครับ กระจังหน้าครับออกแบบมาเป็นโครเมียมมีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวโลโก้อีซูซุให้ด้วยฮะสำหรับคันนี้ในส่วนของตัวรถครับเป็นสีขาวมุกนะคะสภาพสีไม่มีในเรื่องของการชนนะคะเฉี่ยวรอยเฉี่ยวรอยลักยิ้มสะเก็ดหินไม่มีนะคะคันนี้สีสวยแล้วก็ใสมากๆเลยรับรองได้เลยว่าสีเดิมทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ครับ ด้านข้างนะคะมาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อเลยครับ ด้านข้างของเขานะคะตัวนี้ล้อแม็กขอบ 18 มาจากโรงงานนะคะเป็นระบบช่วงล่างเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับแล้วก็ตัวนี้ยางเป็น Bridgestone นะฮะระบบเบรกเป็น ABS ครับมีระบบกระจายแรงเบรก EBD แล้วก็ใส่ระบบออกตัวบนทางลาดชันแล้วก็ระบบควบคุมในเรื่องของการทรงตัวได้ฮะสำหรับคันนี้ครับ ด้านข้างครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ขนาดค่อนข้างใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะมาพร้อมกับในส่วนของตัวโลโก้ Highlander ให้แบบนี้เป็นอะคริลิกสีเงินนะครับสำหรับคันนี้ครับ บันไดข้างออกแบบมาเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวมือเปิดประตูของเขานะครับตัวนี้เป็นสีโครเมียมให้ทั้ง4บานเลยนะคะกระจกเดิมๆครับมาจากโรงงานสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบป้องกันการโจรกรรมคันนี้ก็ใส่เข้ามาให้ด้วยฮะ ด้านท้ายกระบะ liner ของเขาติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับในส่วนของตัวนี้ได้ไปก็คือเอาไปบรรทุกเอาไปใช้งานได้เลยนะฮะไม่ต้องไปติดไปเติมไปเสริมอะไรเพิ่มนะครับแล้วก็ ด้านท้ายไฟท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามแล้วก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวมือเปิดกระบะท้ายของเขานะคะเป็นสีโครเมียมมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ บันไดท้ายของเขานะคะตัวนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างใหญ่ขึ้นลงได้สะดวกครับเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับรุ่นนี้ ไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะคะว่าเขาจะออกแบบมาได้สวยงามแล้วก็ออปชันเขาเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างครับ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของตัว Isuzu D-max คันนี้นะคะห้องโดยสารออกแบบคุมโทนมาให้เป็นสีดำนะครับแล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าครับออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามครับลายค่อนข้างสปอร์ตแล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะคะสำหรับเบาะผ้าครับ ผู้โดยสารตอนหลังของเขานะครับตัวนี้ออกแบบมาได้กว้างขวางแล้วก็เบาะเนี่ยมีความสวยงามไม่มียุบไม่มีย้วยนะคะสภาพพร้อมใช้งาน 100% นะครับสำหรับคันนี้ นอกจากนั้นนะคะผู้โดยสารตอนหลังยังติดตั้งระบบ ISOFIX มาให้ด้วยครับสำหรับตัวนี้ใช้ยึดกับคาร์ซีทนั่นเองนะฮะ ในส่วนของตัวแผงคอนโซลด้านหน้านะครับออกแบบมาเป็นสีดำแล้วก็ตัดแถบสีเงินเมทัลลิกมาให้นะฮะสำหรับคันนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็หรูหรานะครับ หน้าจอวิทยุของเขาครับรองรับในส่วนของตัว FM AM ครับ USB เล่น CD ได้นะฮะ AUX ได้เชื่อมต่อในเรื่องของตัวบลูทูธได้ด้วยนะครับระบบแอร์ให้มาเป็นแบบมาตรฐานทั่วไปครับมีตัวปรับอุณหภูมิปรับแรงลมให้นะฮะแล้วก็ระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถครับพร้อมด้วยระบบไล่ฝ้าให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ ธรรมดา 6 สปีดนะครับเบรกมือให้มาเป็นเดิมๆอยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยออกแบบมาเป็นหุ้มหนังให้นะฮะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วก็ตัว พวงมาลัยเนี่ยด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมในเรื่องของตัวมัลติมีเดียต่างๆพร้อมด้วยปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ ในส่วนของตัวระบบที่ปัดน้ำฝนครับสามารถตั้งหน่วงความเร็วได้แล้วก็ตัวไฟหน้าให้มาแบบเปิดปิดมาตรฐานทั่วไปฮะแล้วก็ที่สำคัญครับรถปี 2017 ครับคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 43,631 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะรับประกันได้เลยว่าเป็นไมล์แท้นะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของกระจกครับใช้การปรับระดับองศาต่างๆเป็น ไฟฟ้านะฮะในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเนี่ยขึ้นลงแบบไฟฟ้าทั้ง4บานจะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับในส่วนของตัว กระจกของเขาครับ ตัวม่านบังแดดทุกอย่างยังสภาพสมบูรณ์แบบมากครับแล้วก็สวยงามมากไม่มีรอยชำรุดหรือว่าฉีกขาดฮะตัวพลาสติกจากเจ้าของเดิมไม่แกะนะฮะตัวนี้บาร์โค้ดจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับรับรองได้ว่าใหม่แท้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ใครได้ไปเนี่ยสภาพไม่แพ้ป้ายแดงเลยกระจกมองหลังนะคะตัดลดแสงเองได้แบบ manual นะครับและตัวนี้นะฮะแอร์แบ็กของเขาให้มาเป็นคู่หน้านะครับเข็มขัดนิรภัยครับมีครบทุกจุดแล้วก็เป็นแบบดึงกลับเองได้แบบผ่อนแรงได้ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ครับ โอเคฮะสภาพห้องโดยสาร confirm ให้เลยว่าถ้า 100% เนี่ยให้ 120% เลยคันนี้ใหม่มากนะฮะแล้วก็สภาพพร้อมใช้งานทุกจุดไม่มีชำรุดครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวสภาพโครงสร้างหลักแล้วก็ห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูในส่วนของตัวสภาพโครงสร้างหลักของคันนี้กันนะครับเดี๋ยวเราไล่กันจากผู้โดยสารตอนหลังเลยนะฮะให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างหลักรอยเมสอาร์คทุกอย่างยังสวยงามสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ เนี่ยฮะอยู่ครบทุกจุดแล้วก็ไม่มีการทำสีมาแต่อย่างใดนะฮะคันนี้ยังเดิมๆจากโรงงานนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะสภาพก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่า ตัวขอบยางเนี่ยยังแน่นๆอยู่เลยนะคะรถยังไม่ได้มีการล้างทำความสะอาดนะครับสำหรับคันนี้เราเพิ่งรับเข้ามานะฮะรอยเมสอาร์คสมบูรณ์แบบทุกจุดนะครับแล้วก็สีมีความมันวาวนะฮะสำหรับคันนี้ไม่สากครับมาดูน็อตต่างๆบนประตูนะฮะสำหรับคันนี้ครับ ในส่วนของตัวน็อตครับไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับมานะฮะเหลี่ยมน็อตไม่ลบแล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยยังเดิมๆมาจากโรงงานนะฮะ ตัวซอกด้าน น็อตฝั่งประตูคนผู้โดยสารนะครับคันนี้นะยังเหมือนเดิมไม่แพ้กันนะฮะตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะว่าห้องเครื่องของเขาสภาพจะเป็นยังไงบ้างครับ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะบอกได้เลยว่าเดิมๆมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้มาไล่กันจากด้านบนกันก่อนเลยครับตัวนี้รอยเมสอาร์คนะคะอยู่สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆมาจากโรงงานนะคะมีความเรียบนะคะมีความเนียนไม่เคยโดนแกะโดนถอดมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ฉนวนกันความร้อนด้านบนนะคะไม่มีรอยชำรุดหรือว่าฉีกขาดครับสภาพประมาณ 99% เลยนะคะสำหรับตัวฉนวนกันความร้อนของเขาครับ น็อตฝากระโปรงด้านในนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับเหลี่ยมน็อตไม่ลบนะคะสีน็อตยังไม่ถลอกนะครับรวมไปถึงไล่กันมาจาก ด้านบนจนถึงคานนะฮะคานด้านหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะคะสำหรับคันนี้รอยน็อตสวยงามมากครับหัวน็อตไม่แตกนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว ฝาครอบห้องเครื่องยนต์ครับตัวนี้สภาพสมบูรณ์แบบมากรวมไปถึงในส่วนของตัว รอยมาร์กสีจากโรงงานยังอยู่ทุกจุดนะครับน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มแน่นอนครับคันนี้ แบตเตอรี่ยังพร้อมใช้งานทุกอย่างฮะรวมไปถึง ท่ออินเตอร์ครับยังสภาพ 100% มากๆนะคะยังมีความนิ่มนวลค่อนข้างสูงครับคันนี้ แผ่นเพจนะคะสติกเกอร์มอกครับตัวนี้สมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามมากครับมีความเรียบนะคะไม่เคยโดนแกะโดนถอดมานะครับสำหรับในส่วนของตัวแผ่นเพจของเขาครับ โอเคนะคะรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังมาอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะคะว่าราคาคันนี้จะขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โอเคนะครับเรามาสรุปราคาของตัว Isuzu คันนี้นะคะเบียร์ย้ำให้อีกรอบหนึ่งครับรถเป็นปี 2017 เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ตัว ZDDI นะครับสำหรับคันนี้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 ครับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันต่อเมตรเลยนะคะสำหรับคันนี้ครับขายถูกมากครับคันนี้ขายอยู่แค่ 589,000 บาทเท่านั้นเองฮะออกรถครับเริ่มต้น 59 บาทครับฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆเราไม่เก็บนะฮะแล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วยครับรวมไปถึงรับประกันให้เลยครับว่าไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ครับ สภาพสวยแบบนี้นะคะราคาถูกแบบนี้และที่สำคัญครับวันรับรถเรายังมีบริการล้างขัดเคลือบสีแล้วก็ตรวจเช็คระบบรถก่อนส่งมอบด้วยนะคะสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์นะครับจองกันเข้ามาเรามีฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะลูกค้าต่างจังหวัดนะคะเรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถฟรีต่างจังหวัดไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับสำหรับวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่แล้วก็59ออโต้คาร์แล้วก็รถสวยๆอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับ